สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ช็อตเด็ดนนกุลชานนท์แอฟทักษอร ควงคู่ออกงานหวานฉ่ำ ด้านแฟนๆแห่กดใจรัวๆ ทำเอาภาพนี้โกยยอดเป็นแสน บอกได้เลยว่าเป็นคู่ที่แฟนๆแห่รอลุ้น เลื่อนสถานะใช้คำว่าแฟน กันแบบจริงจังสักทีสำหรับนางเอกสาวเบอร์ต้นแอฟ ทักษอร และนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างนนกุลชานนท์ที่ต้องบอกเลยว่า เมื่อคืนวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นตอนแรกของเรื่องหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ลงจอออนแอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาแฟนๆที่ได้รับชมทำฟินจิกหมอนกันขาดเลยทีเดียว ล่าสุดนนกุลก็ได้ควงคู่แอฟออกงาน UNICEF Blue Care Pet ซึ่งมาในลุคเรียบหรูดูแพง สวยหล่อเหมาะสมแบบสุดๆ พร้อมระบุเชิญชวนแฟนๆ ให้รับชมซีรีส์ของทั้งคู่เอาไว้ว่า ฝากน้องเชนกับพี่หยินด้วยนะครับ คืนนี้ 20:30 น. GMM 25 ครับ See you tonight 20.30 at GMM 25 20.30 ทาง UIV #หารักด้วยใจเธอ #Find yourself งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่คอมเมนต์กรีดกราดกันสนั่น IG อาทิไม่ค่อยจะโพสต์แต่พอโพสต์ทีหนึ่ง คุยได้เลยนะคะ ขอรถพยาบาลด่วน ละครน่ารักมาก น้องเชนคือมีเป้าหมายในการเลือกที่ฝึกงานชัดเจนมาก ไม่รู้ว่าชอบบริษัทหรืออยากอยู่ใกล้พี่หยินนะ กรี๊ดกำลังมาขนาดนี้ ปั่นทวิตให้กระจุยไปเลย หน้าจอกันทั้งบ้านเลยค่ะ มี 5 เครื่อง เปิดครบทุกเครื่องเลยค่ะ คุณแม่คุณยายกรี๊ดสนั่นลั่นบ้านเลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ